สมมติว่าคนหนึ่ง เขาไปสมัครงานในโรงพยาบาลอยากเป็นหมอ ในในโรงพยาบาล ทีนี้หมอผู้ใหญ่ที่สัมภาษณ์ถามว่าคุณจบจาก วิทยาลัยวิทยาลัยแพทย์ที่ไหน จบจากจุฬาจบจากมหิดลจบจากไหน เขาว่าผมไม่ได้จบครับ คุณหมอก็สงสัยแล้ว กำลังศึกษา การแพทย์ที่ไหน เขาผมไม่ได้ศึกษาครับ ตอนนี้ คุณหมอนี่งงเลยว่าเอาเอาแล้วคุณจะมาเป็นหมอที่นี่ได้ยังไงครับไม่เป็นไรครับไม่ไม่ต้องเป็นกังวลครับผมเป็นหมอตั้งแต่เกิดครับ พ่อแม่ผมเป็นหมอ ปู่ย่าตายายเป็นหมอผมเป็นหมอตั้งแต่เกิดครับ เพราะว่าเขาคงไม่ได้งานใช่ไหม ในอาตมาเลยเปรียบเทียบกับชาวพุทธเรา แต่ว่าเป็นเป็นพุทธตั้งแต่เกิดเพราะอะไรเพราะพ่อแม่เป็นพุทธปู่ย่าตายายเป็นพุทธผมเป็นไปได้ยังไง เราเป็นพุทธในการกระทำ ทีนี้อยากจะพูดถึงเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาเรานิดหน่อยว่า ศาสนาเป็นตระกูลตระกูลนะ เราจะพูดว่าศาสนาเป็นอย่างนั้นศาสนาเป็นอย่างนี้ไม่สมควรไม่ถูกต้อง จะเปรียบเทียบ อาจจะไม่ทราบจะเหมาะหรือไม่เหมาะแต่เปรียบเทียบกับกีฬา สมมติว่าเราบอกว่ากีฬาเป็นอย่างนั้นกีฬาเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องถามหมายถึงกีฬาไหน ถ้ากีฬาฟุตบอลกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยคนละเรื่องกันใช่ไหมไม่ใช่เรื่องที่จริงสำหรับฟุตบอลจะจริงสำหรับสนุกเกอร์ นั้นคำว่ากีฬา เราก็ต้องถามในรายละเอียดศาสนาก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ศาสนาตระกูลที่เกิดในตะวันออกกลาง จะเน้น ความเชื่อในคัมภีร์เป็นใหญ่ และข้อสังเกต ก็คือสิ่งที่ให้เชื่อนั้นเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของมนุษย์ที่จะพิสูจน์ได้ใช่ไหม เรื่องพระผู้เป็นเจ้าเรื่องอะไรก็มีทางเลือกสองอย่างเชื่อกับไม่เชื่อจบ ใช่ไหม ถ้าเชื่อได้ก็เป็นศาสนิกชนของท่านได้ เชื่อไม่ได้ก็เป็นไม่ได้จบ แต่ในศาสนาพุทธ เป็นศาสนาคนละตระกูล คำสอนพุทธเจ้าก็คือ ระบบการศึกษา ไตรสิกขา คือไตรศึกษาเป็นการเรื่องของการพัฒนาเรื่องการปฏิบัติ ทีนี้สิ่งที่ พุทธองค์ให้เราเชื่อไว้ก่อนก็มีเหมือนกัน แต่เมื่อมีความแตกต่างตรงนี้ว่า คำสอนพุทธองค์ที่เรารับไว้เชื่อไว้ก่อนนั้น เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เรียกว่าเป็นสันทิฏฐิกธรรม สันทิฏฐิโก หมายถึงว่าพิสูจน์ได้ อันนั้นหมายถึงไม่ได้หมายความว่าทุกคนพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าธรรมะบางข้อนี้ต้องพัฒนาจิตจึงจะมีคุณสมบัติในจิตพอที่จะพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ไม่ใช่ไม่ได้ว่าหมายความว่าทุกคนพิสูจน์ได้เดี๋ยวนี้ ทีนี้สิ่งที่พุทธองค์ ตรัสไว้ก็คือทุกข์ ในชีวิต ทุกข์คืออะไรฮะเอา ขอนิยามกว้างๆก็คือทุกข์คือภาวะที่ขาดความสุขที่แท้จริง อันนี้คือทุกข์ อาการของการขาด ความสุขที่แท้จริงออกจะเป็นทุกข์สาหัสก็ได้อาจจะเป็นความทุกข์ที่ละเอียดอ่อนก็ได้ เป็นสเปกตรัมแต่ว่าที่เป็นจุดรวมก็คืออาการหรือภาวะที่ขาดความสุขที่แท้ นี่เป็นที่เป็นเช่นนี้ ศาสนาอื่นส่วนมากก็จะ เชื่อกันว่ามีอำนาจสูงสุดอำนาจเหนือเมฆเหนือมนุษย์ ที่จะดลบันดาลว่าเราสุขเราทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็นำไปสู่การอ้อนวอนบ้างการบูชาการการ ประกอบพิธี การบูชายัญอะไรต่างๆ เพื่อสิ่งมีอำนาจจะเมตตาจะไม่ลงโทษเรา เราจะได้ปลอดภัยเมื่อเอาใจสิ่งที่มีอำนาจเหนือเรา อันนี้ก็คือมติของศาสนาในตระกูลตะวันออกกลาง ของพุทธที่เกิดที่อินเดียก็ถือว่า ภาวะที่เราขาดความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นเพราะตัวเราเอง เป็นเพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้ไม่เข้าใจโลกตามความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ก็ไม่รู้ถูกต้องก็รู้ผิดไป เราก็ปรุงแต่ง ความคิดผิดต่างๆนานา ทุกข์มีเหตุอยู่ที่ตัวเรา และทุกข์มีดับ ที่ตัวเรามีดับอย่างไรก็ไม่ใช่โดยบังเอิญไม่ไม่ใช่ด้วยการอ้อนวอนด้วยการฝึกตน มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีศักยภาพสูงในการฝึกตน เราถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยการฝึกตนสิ่งที่ทำให้ชีวิตรู้สึกมีความหมาย ชีวิตมีแก่นมีสาระมีสารมีสาระก็ด้วยการฝึกตน คนเราอายุแปดสิบเก้าสิบเนี่ยก็ยังฝึกตนได้ หลายปีที่แล้วอาตมาเคยไป ไปกราบ หลวงปู่สุภาที่ภูเก็ตตอนนั้นท่านอายุร้อยห้าปี ท่านขอคำปรึกษาว่า ผมเมื่อขอคำปรึกษาผมกำลังคิดอยากจะเรียนภาษาอังกฤษอาจารย์ว่าผมเป็นไปได้ไหม เนี่ยคือ ผู้ที่มีอายุถึงร้อยห้าปีก็ยังคิดจะพัฒนาตัวเองนี่คือพุทธแท้ นั้นเราก็ต้องมองว่าชาวพุทธเราคือใคร identity อัตลักษณ์ของพุทธในเมืองไทยนี่มันพร่ามัวมากมากคนก็ไม่ให้ให้คำตอบเรื่องนี้ไม่ค่อยจะได้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง เพราะถ้าเราจะอนุรักษ์สิ่งสิ่งไหนไว้เราก็ต้องเข้าใจในสิ่งนั้น เราจึงจะได้ระวัง ในเมื่อมีสิ่งท้าทายและสิ่งคุกคาม แต่ถ้าเราไม่ได้กำหนดว่าอะไรคือพุทธแท้ของเราอะไรคือความเป็นพุทธของเรา มันจะค่อยๆหายไปโดยเราไม่รู้สึกตัว ทีนี้พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่ามนุษย์เรามีศักยภาพสูงเราสามารถดับทุกข์โดยสิ้นเชิงได้ เราสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ด้วยการฝึกตนตามหลักคำสอนพุทธองค์ คืออริยมรรคมีองค์แปดและที่เราสรุปเป็นสามข้อคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา คำว่าสมาธิจริงๆไม่ได้หมายถึงสมาสมาธิปฐมฌานทุติยฌานหมายถึงอธิจิตตสิกขา หมายถึงการฝึกจิต ต้องฝึกพฤติกรรม ฝึกจิตฝึกปัญญาเป็นระบบการศึกษาที่เป็นองค์รวม หมายความว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะศีลก่อนแล้วสมาธิและปัญญา เนี่ยเป็นคำสอนที่หลวงปู่ชาท่านย้ำมากในสมัยอาตมามาใหม่ๆความเข้าใจของอาตมาก็คือใน ในการปฏิบัติในบางวาระการ ฝึกพฤติกรรม ด้วยเจตนางดเว้นจะเป็นตัวเด่นจะเป็นพระเอก แต่จะต้องมีการฝึกจิตฝึกปัญญาเป็นกำลังหนุนหลัง อย่างเช่นจะ งดเว้น จากบาปกรรมต่างๆอย่างน้อยก็ต้องมีเมตตาต้องมีขันติความอดทนและที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีสติ ก็อยู่ในด้านฝึกจิต แล้วก็ต้องมีปัญญาที่เข้าใจโทษทุกข์ในการละเมิดศีลแต่ละข้อ มีปัญญาเห็นคุณเห็นประโยชน์ในการรักษาแต่ละข้อ สมาธิปัญญานี่จะเป็นตัวหนุนหลัง ในบางช่วงจะเป็น บทบาทของของจิต อ่านี่เป็นพระเอกตอนนี้ แต่จะต้องมีทั้งด้านฝึกพฤติกรรมฝึกปัญญาหนุนหลัง ถึงขั้นเจริญปัญญาก็ต้องมีส่วนของศีลส่วนของสมาธิหนุนหลัง ตรงไหนนี่จะอยู่ด้วยกันศีลสมาธิปัญญาเพียงแต่ว่าข้อใดข้อหนึ่งจะเป็นผู้รับงานหนักในเวลานั้น อันนี้หลวงปู่ชาจึงจะจะสอนเรื่องนี้มากเป็น คำสอนที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเหมือนกัน ทีนี้เรื่องของศรัทธา จะเห็นความแตกต่างกันว่าศรัทธาหรือเชื่อในในคัมภีร์เชื่อในสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้เหลือวิสัยของมนุษย์ศรัทธาแค่ไหนก็ไม่มีทางพิสูจน์ได้มีเชื่อกับไม่เชื่อ ส่วนในพุทธศาสนาเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ มีพุทธพจน์ไว้ว่าที่พระตถาคตสอนให้พวกเธอละบาปนั้นเพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ที่ตถาคตสอนให้บำเพ็ญกุศลเพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ที่สอนให้ชำระจิตใจให้ขาวสะอาดเพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ถ้าทำได้พระตถาคตไม่สอนหรอก นี่คำสอนเป็นการท้าทายใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราสงสัยในคำสอนแล้วยังไม่รับเต็มที่แต่เอาไปทดลองใช่หรือไม่ใช่ศาสนาตระกูลตะวันออกกลางถือถือว่าเป็นบาปไม่ดีนะแต่คงแล้วตรงกันข้าม พุทธองค์ทรงเรียกว่าปฏิบัติบูชา ท่านต้องการให้เราเอาคำสอนของท่านเอามาฝึกเอามาดูว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะเมื่อเราเอาคำสอนพุทธเจ้าในอริยมรรคแปดซึ่งเป็นระบบการศึกษาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เคยปรากฏในโลกมนุษย์นั้น มาฝึกเราจะมีรู้สึกโอ้ใช่ ใช่เลยอืมถูกต้องใช่เลยใช่เลย ทีนี้ที่มีมีการรู้สึกใช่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 นี่แหละเป็นที่มาของศรัทธาในพุทธศาสนา ไม่ใช่ความงมงายเป็นความเชื่อที่เกิดจาก การปฏิบัติ ศรัทธาในพุทธศาสนาเราวัดได้ไม่ใช่โดยอารมณ์ ความแรงกล้าของอารมณ์ แต่เราดูที่วิถีชีวิต ดูที่กายดูที่วาจาดูที่ใจ ของเรา ถ้าเราศรัทธาจริงพุทธองค์ก็ ตรัสไปว่ากิเลสนี้ไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นของดั้งเดิมอยู่ในจิตเป็นสิ่งที่ เป็นอาคันตุกะ จรเข้ามา นี่หลวงหลวงพ่อชาสอนสอนเรื่องนี้ดีเหมือนกันโยมก็ไปหาหลวงปู่ท่านบอกว่าโอ้ผม มีโกรธเยอะครับจิตใจนี่เต็มเลยมีแต่โกรธเท่านั้น แต่หลวงปู่บอกว่า เอาให้หลวงพ่อดูหน่อย เขาก็ มันทำไม่ได้ เอาทำไมจะทำไม่ได้ ถ้ามีความโกรธนี่เต็มหัวใจแล้วทำไมเอาออกมาให้ได้ก็ไม่มีอะไรทำให้ให้โกรธในตอนนี้ครับนั่นสิฮะ มันจะโกรธเพราะมีเหตุปัจจัยให้โกรธ มันไม่ใช่ว่าเพราะเราจะโกรธและความโกรธอยู่ที่เรา ความโกรธเกิดขึ้นดับไป อารมณ์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นกุศลอกุศลเช่นเดียวกันไม่มีอะไรสักอย่าง ที่อยู่ในตัวเราตลอดเวลา การท้าทายว่าจริงหรือไม่จริง ใช่ไหม พุทธองค์ไม่ได้ตรัสไว้ต้องเชื่อเรื่องนี้นะไม่เชื่อเป็นบาปแต่ว่าเอามาดูว่าใช่หรือไม่ใช่ พุทธองค์ก็จะ ลุงลุงปู่ท่านจะชอบสอนว่ากายนี้เป็นของเราไหม เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเป็นเราเป็นของเราหรือไม่เป็นเราเป็นของเราเอาอำนาจบังคับเสียเป็นตัวพิสูจน์ ถ้าบอกว่าถ้าเป็นของเราจริงๆนี้เราก็บอกร่างกายนี้อย่าเพิ่งแก่เลยอย่าเพิ่งเจ็บเลยอย่าเพิ่งตายเลยนะถ้าเป็นของเรานี่มันก็ต้องทำได้ใช่ไหม เพราะว่าการเป็นเจ้าของสิ่งใดเหมือนเรามีคือเรามีอำนาจเหนือสิ่งนั้น อย่างสมมุติว่าเราเรามีนาฬิกาอะไรเป็นของเราถ้าเป็นของเราก็หมายความว่าเรามีสิทธิที่จะเอาไปทิ้งก็ได้ขายให้คนอื่นก็ได้ให้คนอื่นเป็นของขวัญก็ได้ ทำได้ทั้งนั้นเพราะเป็นของเรา ถ้าร่างกายเป็นของเราเวทนาสังขารสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเราเราต้องบังคับมันได้สิ แล้วเราบังคับได้ไหมบังคับไม่ได้ ไม่ใช่หลักความเชื่อไม่ใช่ปรัชญาอะไรมันเป็นสิ่งที่ทุกคนพิสูจน์ได้ใช่ไหมถ้าเราให้เวลากับการดูกายดูใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทุกวันนี้เราให้เวลากับชีวิตเรามากเกินไป นี่คำว่าเห็นแก่ตัวเราก็รู้ว่าอันนั้นมันไม่ดีแน่ แต่เห็นแก่ตัวก็คือเห็นแก่ตัวกิเลสก็ทำอะไรตามกิเลส นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามงดเว้น แต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ คนเราขาดไปมากก็คือการเห็นแก่ตัวชีวิต เห็นแก่ตัวชีวิตไม่ใช่บาปเป็นอกุศลนะเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะคนเราจะ พ้นจากกิเลส โดยการใช้คำสอนพุทธองค์เป็นเครื่องมือนั้นต้องฝึกบ่อยๆต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วต้องจัดสรรเวลา ให้เป็นกิจลักษณะดีที่สุดคือเช้ามืด ถ้านั่งสมาธิก่อนนอนดีดีอยู่ สมควรแต่มันเป็นลักษณะผ่อนคลายทำให้นอนหลับได้แต่จะก้าวหน้าในธรรม เช้ามืดนี่ดีกว่าพอเราพักผ่อนสพอสมควรแล้ว ยังไม่มีอะไรวุ่นวุ่นวายวาย เราก็ ให้เวลากับการทำวัดสวดมนต์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ฝึกจิต ฝึกจิตเพื่ออะไร ส่วนมากก็ฝึกจิตให้เพื่อให้สงบความสงบคืออะไร โอ้นี่เริ่มจะตอบยากใช่ไหม และตรงนี้แหละที่เกิดความเข้าใจผิดกัน คนมักจะสับสนระหว่างความสงบ กับความผ่อนคลาย พอจิตผ่านความฟุ้งซ่านไปแล้วเริ่มมีอาการผ่อนคลายสบาย คนนักปฏิบัติจำนวนไม่น้อยเพลินอยู่ในความผ่อนคลายนึกว่าได้แล้วความสงบ แต่ความผ่อนคลายไม่ใช่ความสงบ ถ้าเพลินในสิ่งใดก็ตามเพลินทางโลกก็ตามเพลินในอาการของจิตก็ตามเพลินก็คือขาดสติ ขาดสติมันก็ตกจากทางสายกลางเสียแล้วผลที่เห็นได้ชัดคือง่วงสับประงก สับประงกเพราะเพลินอยู่ในการผ่อนคลาย เราไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อผ่อนความผ่อนคลาย ความผ่อนคลายก็เป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้น เราต้องการเพื่อสร้างตัวรู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธภาวะอยู่ในใจ ดังการทำสมาธิแต่ละครั้งก็เป็นการทำความเพียรในการป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้นได้ และการฝึกในการปล่อยวางอกุศลธรรมโดยเฉพาะนิวรณ์ห้า ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นการฝึกในการปลุกฝัง คุณธรรมที่ยังมีมีในในจิตเริ่มต้นสติสัมปชัญญะอาตาปิ ความเพียรต่อมาจะเป็นเรื่องขององค์ฌานเป็นเรื่องของโพชฌงค์ สุดท้ายก็เป็นการฝึก ในการพัฒนาสิ่งดีงามคุณธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การนั่งสมาธิคือการทำความเพียร สมัยก่อนเนี่ยพอเลิกจากการทำวัดเย็นฟังธรรมลุงปูชา ท่านก็นิมนต์เออนิมนต์กลับกุฏิไปทำความเพียรต่อ ไม่ได้บอกว่าไปนั่งสมาธินั่งวิปัสสนาอะไรไปทำความเพียร พุทธองค์ทรงเรียกพระธรรมวินัยของท่านว่าเป็นศาสนาประเภทวิริยวาท เป็นศาสนาที่ให้ความสำคัญวิริยะความเพียร